สวัสดีครับผมสวัสดีเจอกันในคลิปที่2นะครับผมเนาะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสีนอยเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับอาจจะรวบรวมตัวเด่นมาไว้ในโค้งสุดท้ายเพราะว่ามีพี่ๆบางท่านอาจจะชอบจับวินนะครับผม เมื่อวานนี้มาดูนะครับสายจับวินกับสายเจาะของเรา นี่เลยผมให้6กับ4 6มาอย่างละรอบนะครับพี่ๆเนาะมาอย่างละรอบสู้เลขตารางไม่ได้นะครับตารางนี่ปังๆเลยเมื่อวานนี้ ผมขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับพี่ๆ เฉพาะกิจนะครับ815กับ71 815กับ71 15กับ71เราไม่มีนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆส่วนรอบพิเศษ545กับ08นะครับ4508 45ของเราไม่มีนะครับพี่ๆน้องไม่มี5เนาะใครวิ่งรูดที่4เข้าไปที่45นะครับมาแค่สายรูดนะครับ ส่วนเลขตารางเนาะของเราเข้าไปที่08นะครับผมขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับ รอบปกติ379กับ08นะครับ08นะครับมาอีกแล้ว นะครับพี่ๆมาอีกแล้วเข้าไปที่ นี่เลย08นะครับ ส่วนใน รอบ VIP นะครับ VIP นี้ VIP นี่ถ้าเป็นตารางก็เด้งบนเด้งล่างนะครับ ของเราเนาะใครเอา6ไปวิ่งไปรูดนะครับพระเอก มาแล้วนะครับ6006นะครับแล้วก็เลขตารางเข้าไปที่10นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานเนาะสายจับวินแล้วก็สายเจาะนะครับสายเจาะเนี่ยต้องขอโทษนะครับมาแค่คู่เดียวก็คือ60แล้วก็มาสายรูดแค่นั้นนะครับเมื่อวาน ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับเลขตาราง ผมให้ไปที่เลข1เลข0เลข9เลข8เลข3นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยเลข7นะครับ978130นะครับใครไม่ชอบเนาะที่ผมประกบคู่ให้ ลองมองตรงนี้เลยจับวินได้เลยนะครับ ในโค้งสุดท้ายผมได้ครับตัวเด่น 90 91 97 98 30 31 37 38นะครับอันนี้37นะครับ3ตัวนะครับผม3ตัวผมให้ไปที่398 398 นะครับ แล้วก็ 931 นี่เลยนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นในที่ 31 98 90 38 นะครับผมเนาะเลขเด่นก็จะเป็นในที่เลข 9 นะครับ เลข 0 นะครับผม จะเขียนเลข 3 ไปเขียนเลข 0 อีกแล้วพี่ๆต้องขอโทษอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับบางทีผมเบลอร์นะครับพี่ๆง่วงนอนเนาะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผมเลข 3 นะครับ ถ้าใครชอบ 0 ก็อยู่ในตัวเด่นอยู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะวันที่ 2 นะครับเดือน 9 นะครับ 2566 นะครับ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับพี่ๆขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ทุกๆท่านที่ไม่ได้ชื่อเอ่ยนามเนาะขอบคุณมากๆเลยนะครับกำลังใจคือดีที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ